อันนี้วิธีเปลี่ยนกรองแอร์ Vios ตัว 2012 นะ มันบีบข้างๆว่าแพท
งาน
อ๋อ เออ นั่นแหละ แล้วก็งัดออกมาทางขวามือ เหมือนกันกับ Fortuner เลยเนี่ย
ไม่ออก มันงัดยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ย
นั่นแหละ โอ้โห ดูสี ดูสี เอาดึงออกมา ดึงออกมาเทียบกันก่อน เออ ดูสี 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 อันนี้ใหม่กับเก่ามาดู โอ้ บอกแล้ว เคยเปลี่ยนอะไร อันเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนหรอก เท่ากันปะ เท่ากันพอดีเป๊ะ วิธีใส่ก็ ดูอันนี้
จับ
เออ หันขึ้นแล้วก็เอาข้างเนี้ย ข้างเนี้ยอยู่ท้ายอยู่เนี้ย เอาเข้าแบบเนี้ย
แล้วค่อยหันเนาะ
ไม่หันดิ
อ้าว
เอาเข้าแบบเนี้ย เข้าแบบนี้ไปเลย
อ้าวแต่ที่เอาออกมามันอยู่งี้นะ
ฮะ
ที่เอาออกมามันอยู่งี้นะ
มันจะไม่พอดีนะ ถ้าเป็นแบบนั้นอะ
เขาเห็นในคลิปมันใส่ได้อยู่นะ เนี่ย
พอดีเป๊ะเปล่า
เออได้เนี่ย
เหรอ เออ
เห็นไหมเนี่ย
มันไม่พอดีดิอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันอยู่ริมจัง อันเก่าก็อยู่ริมริมแบบเนี้ยเหรอ
เออ ใส่ไงอะ
ไปไหนกันวะ
ได้แล้ว
อ่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ ที่ใส่ก็ อ๋อ นี่มันใช้บีบแพท
มันจะมีล็อกของมัน
ใช่ มีล็อกอยู่ ง่ายๆครับ Vios ตัว 2012 ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้นะ
เว้ย
บีบ